สวัสดีครับวันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่มีหลายๆคนสนใจและหลายๆคนถามมานะครับ บอกว่า น้ำมันงาเนี่ยมันจะดีไหมน้ำมันงาเนี่ยควรจะกินไหมควรจะบริโภคเป็นเสริมอาหารไหมนะครับ ในความคิดของผมนะครับ ผมอยากจะขออนุญาตชี้แจงดังนี้นะครับ อันนี้คืองา คืองาดำงาขาวงาแดงที่ผมเคยบรรยายนะครับ เมื่อเอางามานะครับ แล้วก็บีบน้ำมันออกมานะครับบีบน้ำมันออกมาก็จะได้น้ำมันและเนื้องานะครับ เนื้องาเนี่ยเราสามารถที่จะนำมานะฮะนำมาใช้ในลักษณะของเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งเราทำอยู่นะครับ แต่น้ำมันงาก็มีผู้สงสัยบอกว่าแล้วอาจารย์ปรัชญา คิดยังไงนะครับเป็นผมผมไม่กินนะครับเป็นผมผมไม่กินเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าในน้ำมันงาแม้ว่าจะมีเซซามิน นะฮะจำนวนมากก็ตามนะครับ แต่เมื่อคิดคำนวณแล้วนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าในน้ำมันงาเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ผมอยากจะชี้แจงอยากจะเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้พวกเรานะครับ ในน้ำมันงานะครับ100 กรัมนะครับ จะมีไขมันอิ่มตัว 14.2 กรัม มีไขมันอิ่มตัวพันธะคู่เดียว นะฮะ 39.7 นะครับ แล้วก็ไขมันไม่อิ่มตัวพันธะคู่หลายคู่นะครับ เมื่อกี้นี้ 39.7 นี่เป็น ไม่อิ่มตัวมีพันธะคู่เดียว หมายความว่าพันธะคู่ double bond เนี่ยมีอันเดียว แต่ถ้าเป็นพันธะคู่ double bond เนี่ย หลายอันเช่นโอเมก้า 369 นะครับ จะมีถึง 41.7% นะครับ นั้นรวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบ 100% นะครับ คือพูดง่ายๆว่าในน้ำมันงา 100 กรัม ก็จะมีไขมันเกือบจะ 100 มิลลิกรัม 100 กรัมเลยทีเดียว ก็คือเกือบจะ 100% เลยเป็นน้ำมันเป็นไขมัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณกิน น้ำมันนะฮะน้ำมันงายกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าคุณกินน้ำมันงาแคปซูลหนึ่งก็ 500 มิลลิกรัม นะครับ คุณก็จะได้น้ำมันงาเข้าไป สมมุติว่ากินวันละ 8 แคปซูลนะฮะที่เขาแนะนำกัน2เช้า 2กลางวัน 2 เย็น 2กลางคืน หรือ 4 เช้า 4 เย็น หรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับ ประมาณ4ถึง8แคปซูลเนี่ยคุณจะได้น้ำมันเข้าไปในตัวคุณประมาณ 4ถึง5 กรัม นะฮะเราตีง่ายๆว่าเป็น 5 กรัมก็แล้วกัน 5 กรัมก็คือ 5,000 มิลลิกรัม ในตัวเราเนี่ยมีเลือดประมาณ6 ลิตรก็คือ 6,000 ml เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับ ระดับไขมันปกติในเลือดก็จะมีประมาณมีไตรกลีเซอไรด์เนี่ยประมาณ 150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือมิลลิกรัมต่อ 100 ml ดังนั้นเมื่อคิดคำนวณค่าตัวเลขทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณกินน้ำมันงา 4-8 แคปซูลนะครับ คุณจะได้ไขมันเพิ่มเข้าไป อีกประมาณ 50% ของระดับไขมันที่คุณมีอยู่ในขณะนี้ นะครับโอเค ถ้าเรากินอาหารเราก็กินมีไขมันไปแล้วนะฮะแล้วมันจะหายไปไหนร่างกายเราก็จะมีขบวนการในการกำจัดไขมันทำให้มันหายไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง ถ้าจะให้เจ๋งที่สุดเนี่ยก็คือ3ชั่วโมง เราต้องใช้เวลาถึง3ชั่วโมงในการที่จะเคลียร์ระดับไขมันออกจากร่างกายเราจะออกจากไม่ใช่ออกจากร่างกายออกจากเลือดเรานะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณกินตอนเช้าพอมันเข้าไปถึง พอมันกำลังสลาย3ชั่วโมงใช่ไหมฮะมันก็จะขึ้นไป3ชั่วโมงมันก็จะหายไปครึ่งหนึ่ง สมมุตินะฮะ3ชั่วโมงมันก็จะหายไป สัก 70-80% คุณก็ไปกินกลางวันอีกแล้วมันก็ขึ้นไปอีกคุณก็ไปกินตอนเย็นอีกคุณก็มันก็ขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นพอวันที่2คุณก็กินเพิ่มขึ้นไปอีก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  ดังนั้นในความคิดเห็นของผม ผมจะไม่บริโภคน้ำมันงาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับว่าผมไม่ กินและไม่แนะนำให้บริโภคน้ำมันงาเป็นเสริมอาหารนะครับสวัสดีครับ